สวัสดีครับทุกคนวันนี้ใครอยู่กับแต่เองนะครับ ตาข้างล่างก็ข้างหน้าไปเบิร์ดแล้วโกนโลด
แต่เขาตอนตัดเขาบอกเยอะไง
ไม่ได้เอาเกรียนขนาดนี้เขาเอาแค่ขาวสามด้านทหารบอกแค่ขาวสามด้าน
ทางนี้มันสิแกล้งเขา เดี๋ยวสิเฮ็ดให้จนงามพุ่นล่ะ
บอกว่าวันนี้คือเราอะต้องไปถ่ายรูปติดบัตรเอ้ยไม่ใช่ติดบัตรสิถ่ายรูปแบบว่าติดใบจบรอดอนะครับติดใบปลดอะเนาะแล้วก็ไปถ่ายรูปติดบัตรติดไม่ใช่ติดบัตรสิติดอันนั้นนักเรียนม หกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะต้องตัดตัดเป็นทรงเกรียนนะครับทุกคนแบบนักเรียนขาวสามด้านนะครับทรงนี้ก็จะแบบ bye bye ไซโยนาระแล้วนะครับวันเดี๋ยวเราจะไปถ่ายเอ้ยเดี๋ยวเราไปถ่ายตัดผมกันเราจะให้ยายตัดให้เพราะยายตัดได้ ไป
กันบ่อีพอเว้ย
โอ้โห
ปากกับปาก เขาบอกเลย อยากอาย
เพิ่นบอกจริงจังได้
โอ้ยแต่เป็นผมพี่ยิ่งนี่สวยคักเลยนี่ โอ้น่ะเป็นคืนดีคือหยัง
แม่ไปซื้ออันนั้นมาไอ้นะจีวร บวชเลยไม่ไงเอ้ยไม่ไงแกงเขาแหละ
อ้าวมึงว่าตัดผมทหารเนาะ
เขาบอกให้ตัดข้างล่างก็ไม่ได้บอกให้ตัดข้างเทิงเลย
ไม่มันสิรับกัน
ไผพาเฮ็ดจังสิ
เขาก็เฮ็ดอันอันมันรับกันก่อน
สูตรยังนี่ นี่เดทหารอู้ทหารคือเตี่ยแท้
ว่ามันคนจังซี่
เพิ่นเพิ่นแก้แค้นเขาคืนไงตอนเพิ่นตัดเขาเขาบอกเยอะไง
เดี๋ยวก่อนมันไถยากผมยาว
แต่เขาตอนตัดเขาบอกเยอะไง
ก็อยากอายพญายทองเลย
บ่บ่อายดอก
<laughs>
<laughs>
โอ้ยมึงคือบ้าน
เขาให้จบก็จบจบไปเปียงอยู่ซื่ออู้ มันค่าโควิดอยู่ออกไปทั่วหลาย
พูดนะทิมทิมเบิ่งผมมันสวยงามๆนี่เนี่ย สวยกระโดดงามๆ ส่ง
เออ โอ้เขาทาแล้วเออยังไง
<laughs>
เออเอาตัดทั้งหน้านี่ออกขึ้นนี่จังน้อยขึ้นนี่เออ
แต่ทางหน้าออกแล้วก็จังค่อยสิฮู้ฮู้
เออไว้สิฮู้
ฮู้ทรงมัน
เออแล้วก็เจียนทอนตัวจบท่านตัวเออ เออ
ยักษ์โศกสะซุมื้อ
ผมอยากโศกเนี่ยถ้าแม่นเป็นผมผู้หญิงนี่บ่ดัดยากเลย
เออ เอ้าพันคือบ่เคยเป็นวะ <laughs> คือว่าเป็นลบยักษ์โศก
สังมีใหญ่น้อยเด้หัวขูด
เออเนาะ เออ
มีใหญ่ท้องก็ทีแน่ๆอยู่ตัว
เออ
บ่ได้ดัดเด้มี
เป็นแต่ฮะเป็นแต่ไม่ใช่ฮะซุ่มเจ้าก็เป็นแต่ไม่ใช่สิงผู้เดียวหั่นตัว
ยาย มันออกเบิดแล้วล่ะ มันเบิดแล้วล่ะข้างหน้าน่ะ
เป็นยักษ์โศก
โอ้ยมันสิไปถ่ายรูปได้ผมยาวทั้งหน้า
สกินเฮดวะ
<laughs> ผู้ใดตัดผม
บ่ชินหน้าเจ้าของเลยอะ
เออเออเขาท่านั่นละโอ้ย ทางนี้ดีสำบายเป็นยัง บ่ได้เสียหกสิบบาทจ้ะ
แต่เสียผมหลายบาท
ผมมันยาวไว้ดอกเดือนเด้อ
โอ้ยาวไว้อิหยังนี่สามเดือนเด้อสิยาวส่ำนี้
ตัดผมผิดเจ็ดวันปลงเอาผัวเมียผิดคิดเท่ามือตายนะตัดผมผิดเจ็ดวันปลงนะ
ยังบ่แล้วนะ
โอ้สิแล้วง่ายบ่
ทำไมทำไมต้องตัดเขาเป็นสร้างคนอื่นตัดเขาคนอื่นเขาแถพูดพูดเลย
เอ้า เฮาก็ตัดเบิ่งอันตัดเบิ่งหัวกันเนาะ ตัดผมออกเบิ่งหัวกัน
ไม่เซียนเลย
เอ้แม่ใหญ่นี่เข้าร้านตัดผมตั้งแต่
เพิ่นน่ะ
สมัยใดกูรู้จักเบิ
โหม่ปานพ่อใหญ่แหล่เลยยายอะ
ดทรงใดกูรู้เบิด
จนโหม่ปานพ่อใหญ่แหล่เลย
เพียงแต่ว่ากูเฮ็ดบ่ได้นั่นจ้ะ <laughs> รู้จักอยู่ทรงผม
เออ
ช่างตัดผมให้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ว่าเอาแบบนี้แบบนี้ <laughs> นั่งหัว ย่านช่างเกลียดให้ไม่ใหญ่
<laughs> เขาบ่เครียดดอก ถ้าเบิ่งอันนี้
แค่ข้างเขาบ่ได้เอาบน เนี่ยทหาร มาเหอะใบสมัครอะ
เอาเมียตีหลายมันสิบ่งาม
มันบ่งามอยู่แล้ว
โอ้ยเนาะ มัน
ข้างหน้าช่างช่างตัดผมบ่ได้เอาไว้น้อยขนาดนี้เดะ
เออ
เขาถ่ายให้เขาบ่ได้เอาเกรียนขนาดนี้เขาเอาแค่ขาวสามด้านทหารบอกแค่ขาวสามด้าน บ่ได้เอาสั้นขนาดนี้บ่ได้เอาทรงทหาร
พอแล้วแม่นบ่
โอ๊ยมันควรพอโดนแล้ว
ไสมึงหวีไปทางใดนี่ไปหวีบ่
หวีลง
มันเสมอกันแล้วเด้ล่ะ
บอกเรียนหัวสวยข้างหนึ่ง
เออมึงมึงหยับออกมาแกงๆหน่อยเด้อ มันเสมอกันยัง นั่นเห็นบ่ เลี่ยมเลย
ทางใต้น่ะ
ทางนี้มันอยากกันนั่นอยู่เห็นบ่
เออ
เออมันอยากสูงแน่อยู่ ผมหัวมันสวยข้างหนึ่งมัน
หมดนี่
เอ้าหมด
<laughs> นาง
ยับออก
นางไก่มันโพด
เดี๋ยวเฮ็ดให้มันเสมอกันไหมล่ะ อืม มันจังค่อยสิไล่
เอาเงี้ยงบ่
ถูก
เงี้ยงกระจกบ่
บ่ บ่
คนมันหัวสวยข้างหนึ่งหัวจะเป็น
หัวมันงามอยู่ตัว ตัดง่ายกว่าหัวน่ะน้อยพุ่นเติ้น หัวลงนานหัวหนึ่งตัดง่ายหัวใหญ่คนหัวใหญ่ เสมอมึงมึงเบิ่งอันนี้มันมันเท่ากันบ่ใช่เบิ่ง เขาเบิ่งผมเขาต้องเบิ่ง เออ
จบบ่แดน
เออแล้วก็ไล่ตีนแล้วบัดนี้ก็มาไล่ความบางหนาข้างๆน้อยนึงแล้วก็ไล่ส้นทึ่งใส่ได้เลย ข้างหน้าก็เอาอีกมัน หยองๆอยู่ มันเป็นมันมันมันทรงผมนักเรียน มันต้องตัดทรงผมนักเรียนนักเรียนก็ซ้ำทหาร ตัดทรงเดียวกัน เดี๋ยวเขาไล่ไปตัดไม่
โอ้ยข้างร้านเขาบ่เกี่ยวกันดอกว่าแต่เพิ่นเฮ็ดคือ ร้านจะไปช่วงยาวเขาก็ตัดให้เจ้ายาว ร้านเขาบ่
ร้านถ่ายรูปร้านถ่ายรูป
ก็นั่นแหละ เขาถ่ายเบิดแหละ
ร้านเขาไทยเบิดล่ะ
เกิดเดี๋ยวมันเกิดมาส่งภาพเขานักเรียนครูก็ว่าบ่ผ่านอีกเหรอเฮ็ดนี่ ทรงผมไม่ได้นะนี่ เออก็สิไปถ่ายมาอีกคือเอา เฮ็ดยากแค่เทื่อปานนั้นเฮ็ดให้มันลงแบบซะโลด ของเดียวของมาปรุงใหม่ได้เด้ ของปรุงบ่ได้เฮ็ดได้เด้ตามบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเบิ่งในภาพโทรศัพท์มันเฮ็ดตามมันล่ะ
ใส่ค่ะ
โทรศัพท์มันเบิ่งรถส่งทหารกับนักเรียนโอ้ย ถ่ายรูปบ่ผ่านก็ยากมันพาไปถ่ายอีก
อย่าจ่มหลาย ขับไปเองก็ได้ตั่ว ส่ำอลันหนึ่ง
ไล่ตีนอ้อมข้างให้มันได้ก่อนจังน้อยแม่เราจะค่อยไปเก็บข้างมันนี่เก็บบางมัน
สั่งเก่งเนาะ
เอาอีหลีแล้ว เออไล่อ้อมข้างอ้อมหลังมันนี่ให้มันได้ให้มันได้กันก่อน
มันก็ตัดนี่มันก็งามอยู่เดะล่ะ
เออให้มันได้กันให้มันได้กันตีนมาได้ซ้ำนี่เนาะว่าซั่นมันค่อยไล่ควบบางข้างมันบ่ที่นี่ แล้วก็แล้วกันตัว เออไล่ตีนเสมอ เจ็ดสิบสองนะโอ้เจ็ดเจ็ดแปดสิบเจ็ด
อิหยัง บอกไปเรื่อย
ว่าผิดเนาะเขาเอาแท้วันเถอะ เพิ่นให้รออยู่แม่นบ่ อืมโอเคโอเคอ่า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 ได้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 จงไว้ให้ เออ นี่ไล่นี่อีกหน่อยนึงแม่ ไล่นี่ตีอีกหน่อยนึง แล้วก็ไล่นี่อีกหน่อยนึงมันนี่ก็เก็บคาง เก็บคางให้มันเก็บคางให้มัน ผู้ผู้ใดขุด เน่าวะวาย
สูงๆก็นาวอยู่นะ
เน่าหน้าถนนเน่าประจำละ เรียนถนนเน่าเลยจังซี่ เออโอเคโอเค เออห้าคนจะขายดิ บ่บอกราคาเดี๋ยวก็ไล่ข่อยตักไปขายไอ้แย่ดิ
เจ็ดสิบแปดว่าติ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
ใช่มาเลขบ่โตดหยังนี่
บอกจะถอยหลังเว้ย
จะไปเก็บสิบ
หามึงลองหันหน้าไปตะวันออกมันไม่ใช่เหลื่อมตา ลองไว้หน้าไปตะวันออกด้วยให้ให้เห็นทางหลังเนี่ยมันเป็นเงา เอา เออเอา เออ ทางนี้มันสิแกงก็ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้จนงามพุ่นละ อืม ส่งมันกัน
เออ
ไม่ไล่ออกจากบ้าน
แต่ว่าตีนไม่ใช่เฮ็ดบ่ทันเสมอกันเลยตีนเจ็บ มันต้องต่ำแน่สูงแน่หัวเฮา
เราหลายหลายเจ้า
เออนั่นคือบัด แล้วก็ไล่ทั้ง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 ต้องไล่อีกมันบางอีกมันหนาหลาย เออทั้งทั้งทั้งหัวเลยให้ไล่
โอ้ยมันก็สิไล่อยู่แล้วล่ะมันบ่
บ่ยอมแดงเลย